เกษตรเกรด A
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเกรด A นะคะ
ครับสาระดีๆ ทุกทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะมาพบกับคุณผู้ชมกันตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยครับ ก็จะนำสาระความรู้ดีๆนะครับมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันในเรื่องของภาคการเกษตรเป็นหลักนะครับ เพราะว่ารายการเรานั้นจะมีสาระดีๆครับจากพี่น้องเกษตรกรจากข่าวสารที่เน้นด้านการเกษตรสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเกษตรไทยเกษตรโลกนะครับคุณป้อมวันนี้แหละครับคุณป้อมมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างตอนแรกในวันนี้
ค่ะ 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 คือนอกจากตอนนี้ที่เป็นข่าวประเด็นร้อนนะคะเรื่องของข่าวน้ำท่วมทางภาคใต้นะคะสำหรับ
ครับ ครับ อ๋อครับครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่น้ำท่วมแล้วก็เกิดความเสียหายในขณะนี้นะครับหน่วยงานของภาครัฐก็ดีหน่วยต่างๆก็ดีก็รณรงค์ช่วยเหลือนะบริจาคกันคนละเล็กคนละน้อยแม้กระทั่งหน่วยงานจากต่างประเทศก็เข้ามาในการบริจาคในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ในการที่รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศนโยบายเดินแผนประเทศไทย
ครับ
สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะคะ
ครับ
ในทศวรรษที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวนะคะเข้าสู่ยุคจากอนาล็อกเป็นดิจิตอล
ครับ
นั้นคืออะไรนะคะ
อืม ครับ
หมายความว่าก็คือจะต้องศึกษาหาความรู้ทางด้านเรื่องของดิจิตอลทั้งหลายนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
อย่างกรณีศึกษาที่แล้วเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันชนิดหนึ่งค่ะที่ให้ความรู้และข่าวสารทางด้านการเกษตรของเราค่ะ
อืม ครับ พูดง่ายว่าข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในแอปพลิเคชันตรงนี้นะฮะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถมาค้นหาได้นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคพืชหรือพยากรณ์อากาศพูดง่ายว่ารวมมิตรของข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรก็สามารถที่จะนำข้อมูลในเนี้ยไปดูกันได้ไปศึกษาเรียนรู้กันได้เพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรกัน
ค่ะ ค่ะ แอปพลิเคชันชนิดนี้นะคะเรียกว่า
ครับ
เอ็ม โอ เอ ซี Application Center ของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะ เป็นแหล่งเดียวที่พี่น้องเกษตรกรจะขอรับบริการค้นหาความรู้ทางด้านการเกษตรนะคะ เพียงแค่นิดเดียวเองปลายมือนิ้วสัมผัสเองค่ะ
อืมทำไง ครับ
ผ่านอุปกรณ์ Smart Device นะคะ
อืม ครับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยทางราชการเนี่ยบรรจุเข้าไว้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชใดๆก็ตามนะฮะดินจะแก้ปัญหายังไงใส่ปุ๋ยอะไรแล้วมันทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตงอกงามดีผลผลิตดีก็สามารถดูในนี้ได้นะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะค้นหาข้อมูลวิจัยในที่นี้ก็มีข้อมูลลึกๆให้
อืม
ด้วยนะคะ
ครับนี่คือข้อมูลเด็ดๆข้อมูลดีๆเข้าอยู่ยุคสมัยของ สี่จุดศูนย์ นั่นหมายความว่าทำไงทำน้อยได้มาก นะทำน้อยได้มากและทำยังไงให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็สู้ตลาดโลกได้นะครับ
ค่ะกับแอปพลิเคชันง่ายๆแบบนี้นะคะจะทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ตกข่าวในยุคดิจิทัลหรือว่ายุคแผน ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ทศวรรษ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะคุณอาทิตย์
ครับ แล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยเราก็จะมีข่าวข่าวเรื่องพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำอย่างไรผลผลิตดีเขาแก้ปัญหาเรื่องดินเรื่องพืชเรื่องการปลูกใดๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาพี่น้องไป เขาเรียกว่าลุยท้องนา
ตะลุยสวนค่ะ
อ่าลุยนาลุยไร่ลุยสวนกัน
ค่ะ
สักครู่เดียวครับ
เกษตรเกรด A เกษตรเกรด A
โอ้โหพี่อาทิตย์ดูมะม่วงสิดกมากเลยว่าแล้วอยากกินน้ำปลาหวานจังเด็ดไปกินได้ไหมอ้าว
ครับ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเจ้าของเขาก่อน
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งเขาเรียกว่ามะม่วงส่งออก
มะม่วงส่งออก
ส่งออกไปโน่นน่ะญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่โอ้ก้ว่าจะส่งอะไรเข้าไปได้เนี่ยเขาสติ๊กหน้าดูนะคุณป้อม
โอ
เดี๋ยวเราจะไป พบกับ
เจอกับเจ้าของ
อ่าเกษตรเกรด A ของเรากันว่าทำไมถึงส่งออกไปได้เขามีขั้นตอนวิธีการแบบไหนผลิตแบบไหนใส่ปุ๋ยยังไงถึง เป็นขนาดนี้ดกขนาดนี้
งั้นเราไปเจอกันเลยดีไหมคะ
อ่า อ่าเดี๋ยวไปหากันเลยน่าจะอยู่แถวโน้นอ่ะ
ค่ะ โอ้ยพี่อาทิตย์ไหนล่ะคะเกษตรกรเกรด A ที่ว่าไม่เห็นเดินมาตั้งไกลแล้วมันยังไม่เห็นเลย
โน่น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 
โอ
พี่เจ๊ก้พี่เจ๊กพี่เจ๊ก
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เจ๊ก
ะ
สวัสดีครับ
พี่เจ๊กกำลังทำอะไรเนี่ย
ห่อมะม่วงครับ
หอมมะม่วงโอ้มะม่วงสวยมากเลยนะพัน
ครับ น้ำดอกไม้สีทองครับ
น้ำดอกไม้ต้องมีคำว่าสีทองด้วย
สีทองนะ
ครับ
ส่งออกนอกนี่
ครับ
ดังมากที่นี่
ครับ
ที่นี่บ้าน
ท่าขอนเบนครับ
ท่าขอนเบนอำเภอวัดโบสถ์เนาะ
ครับ
ตำบลหินลาด
ครับ
ค่ะทำไมผู้ส่งออกถึงสนใจมะม่วงที่นี่
อืม อืม
ครับ
เป็นเพราะอะไรคะ
จุดเด่น
จุดเด่นของมะม่วงที่นี่เป็นเพราะ
คืออะไร
ก็
อะไร
พื้นที่แถวนี้น่าจะเป็นที่ลาดเชิงเขา แล้วก็
อืม
ผิวอะจะสวยกับมะม่วงที่ลาดต่ำแถวทั้งครับ
อืม
อันนี้คือมะม่วงเนี่ยมันหวานกรอบได้เนี่ยค่ะพี่เจ๊กพอจะบอกคุณผู้ชมได้ไหมคะว่ามีเทคนิคยังไงมีขั้นตอนในการปลูกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ขั้นตอนการปลูกเหรอครับ
ค่ะ
ก็ที่นี่ก็จะปลูกก็คือประมาณหกเมตรครับหกเมตรคูณหกเมตรอะไรประ
หกเมตรคูณหก
ครับ เวลาปลูกก็ปีนึงก็จะปลูกได้แค่หน้าฝนครั้งเดียว เพราะที่แถว
อ๋อ
อืม
นี้ไม่ใช่เขตชลประทาน
ค่ะ
จน
ค่ะพี่เจ๊คะไม่ทราบว่าพื้นที่ที่ปลูกปลูกทั้งหมดนี่กี่ไร่คะ
แปลงนี้อยู่ที่สิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่นะคะแล้วเขาเก็บเกี่ยวกันกี่ครั้งนะคะ
อื ม
ก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับ
สองถึงสามครั้งเลย
อืมต่อปีนะ
ครับ
นะคะคุณอาทิตย์
อืมทีนี้เก็บแล้วเนี่ยมีพ่อค้ามาซื้อรับซื้อที่นี่หรือเราไปรถโชว์ขายเอง
ก็จะมีพ่อค้ามาซื้อที่สวนนะครับ
ที่สวนเลยไม่ต้องออกไป
ครับ ครับ
อ่าส่งออกไหนบ้างเนี่ยประเทศอะไรบ้าง
ญี่ปุ่น สิงคโปร์ แล้วก็
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นพวกเขียวเสวยก็จะมี
มีจีนไหม
จีนจีนก็มีครับ
จีน สิงคโปร์ ญี่ปุ่นแถบนี้นะที่ชอบบริโภค
ครับ ครับ ครับ
มะม่วง
ครับ
ประสบปัญหา
ครับ
ฮะ
อะไรมาก่อนไหมคะ ก่อนที่จะพัฒนามาจนถึงได้ผลผลิตเกรด A แบบนี้ค่ะ
ก็มีครับช่วงแรกๆไม่มีความรู้
อืม
ก็ศึกษาลองผิดลองถูกนะครับ
อืม
เมื่อก่อนที่ว่าเราทำทำมันทำข้าวโพดมะพร้าวน้ำหอมบ้าง
อืม อืม
มะนาวบ้างอะไรบ้างครับหลายอย่างครับ
มะนาวมะพร้าวปลูกพืชหลายอย่างเลยกว่าจะมาปลูกมะม่วงเนี่ยนะ
นะครับ เป็นพืชไร่บ้างอะไรบ้างครับนาข้าวบ้างก็เป็น
อืมอืม
พืชล้มลุกนั่นราคาก็ไม่ดีบางทีก็เจอภัยแล้ง
อืม อืม
ค่ะ
แต่มาทำมะม่วงปุ๊บเนี่ย มันคือไม้ยืนต้นมันก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแล้งน้ำ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก่อนจะมาอุดมสมบูรณ์แน่นอนต้องมี story หรือประวัติความเป็นมานะ
ครับ
ว่ากว่าจะดกขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะมีขั้นตอนวิธีการแน่นอนทำไงฮะ
ครับ ครับก็ก่อนใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถรอบทรงพุ่ม
ครับ อ๋อไถรอบทรงพุ่ม
อ
ครับ
ทรงพุ่มอืยู่อย่างนี้ก็ต้องไถรอบอย่างเงี้ยนะ
ม
ครับ
แล้วจากนั้นจะใส่ปุ๋ยกี่ช่วงช่วงไหนบ้าง
สองช่วงครับ
สองช่วง
ช่วงก่อนตัดแต่งกิ่ง
ก่อนตัดแต่งกิ่งและจากนั้น
ครับ รอบสองก็เป็นช่วงสะสม
สะสม
ครับช่วงดึงยอดเสร็จแล้วดึงยอดเสร็จแล้วแล้วก็ช่วงใบเพชรลาด
อื ม
ค่ะ
เลยใบเพชรลาดแล้ว
อืม อืม
เราก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง
ที่นี่นะครับก็คือบ้านหินลาดตำบลหินลาดอำเภอวัดโบสถ์ครับจังหวัดพิษณุโลกซึ่งปัญหาของดินแถวนี้จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ปลูกมะม่วงเป็นพันธุ์พื้นบ้านกันอย่างพวกมะม่วงแก้วมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีเนี้ย ในปัจจุบันเนี้ย ที่เขาหันมาปลูกมะม่วงสายพันธุ์ใหม่ๆมะม่วงที่เขาปลูกอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำดอกไม้สีทองเบอร์สี่นะครับแล้วก็เขียวเสวยเพชรบ้านลาดซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากดินที่เขาเคยปลูกมาก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขาใช้เคมีกันอย่างเดียวเลยโดยที่ดินมันเสื่อมสภาพมากพอมาถึงยุคลูกเขามาปลูกมันก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นแมลงวันเขียวอะไรต่างๆที่มันมาตามโลกจริงๆแล้วสาเหตุมันเกิดจากดินนะครับดินที่มันเสื่อมสภาพพวกศัตรูพืชต่างๆก็สามารถวางไข่ได้ดีๆเพราะว่ามันไม่มีอินทรีย์วัตถุในดินเลยเราก็เข้ามาแนะนำเขาว่าถ้าเกิดอยากได้ผลผลิตที่ดีลองหันมาใช้พวกอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกซึ่งเกษตรกรเริ่มมาใช้กันประมาณ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาพอมาใช้แล้วปรากฏว่าผลผลิตเนี่ยออกมาดีมากเลยครับซึ่งตอนนี้เขาสามารถเป็นหน้าเป็นตาของอำเภอได้เลยในตำบลนี้สวนนี้นะครับและสามารถส่งออกนอกได้ซึ่งดูที่ถุงได้นะครับดูที่กระดาษห่อซึ่งเป็นกระดาษห่อจากเมืองนอกเลยนะครับตรงนี้แต่ปัญหาหลักๆก็คือเมื่อเราปลูกแล้วทำยังไงจะให้ลูกโตและคุณภาพดี เราก็มาแนะนำเขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีซึ่งก็บำรุงดินและก็ทำให้ดินของเขานะครับดีขึ้นเรื่อยๆโดยการใช้ต้นหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลต่อต้นซึ่งเราก็จะเห็นผลผลิตที่ออกมาเต็มสวนไปเลยครับตอนนี้ซึ่งทำให้เกษตรกรมีชีวิตที่ดีขึ้นและก็นะครับรายได้เพิ่มขึ้นซึ่งตัวนี้เป็นความภูมิใจของเรานะครับที่เราได้มีโอกาสนะครับเข้ามาแนะนำเกษตรกรเปลี่ยนพฤติกรรมจากการใช้สารเคมีหันมาเป็นอินทรีย์เคมีหรืออินทรีย์ล้วนนะครับและก็ที่สำคัญนะครับโครงสร้างดินที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับของเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่บ้านเรานะครับกำลังเริ่มนะครับที่จะหันมาทำ แนวเกษตรอินทรีย์กันส่วนใหญ่ ซึ่งมันจะเหมือนกับดินเนี่ยมันจะขาดเคมีหรืออินทรีย์ไม่ได้เลย ซึ่งมันเปรียบเทียบคล้ายๆกับคนบุคคลที่ติดบุหรี่อยู่ดีเราจะเปลี่ยนเขาจากเลิกจากบุหรี่แล้วมาอมลูกอมแทนมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเราค่อยๆเปลี่ยนไปแต่วันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าที่อำเภอวัดโบสถ์แห่งนี้เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ ซึ่งตอนนี้เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งนะครับของพิษณุโลกนะครับ ซึ่งก็อนาคตอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ท่านมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับดินนะครับ เราจะไปช่วยเหลือท่านทุกที่นะครับ ขอบคุณมากครับ
เกษตรเกรด A เกษตรเกรด A
มะม่วงที่นี่นะคะจะมีความแตกต่างจากมะม่วงที่อื่นที่เคยทานมาเลย เพราะว่าเวลาที่ทานตอนดิบเนี่ยจะกรอบนะคะ อร่อยแล้วก็มะม่วงอันนี้เวลาทานตอนสุกอะค่ะจะนุ่มหวานลิ้น คนนิยมปลูกที่นี่เพราะว่าดินที่นี่เห็นนักวิชาการบอกว่ามีโพแทสเซียมสูง เวลาที่มันสุกแล้วเนี่ยรสชาติมันจะหวานได้อย่างธรรมชาติอะค่ะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากโดยเฉพาะประเทศจีนกับญี่ปุ่นนะคะ พี่แจ็คมีอะไรจะฝากบอกเทคนิคเกี่ยวกับการปลูกมะม่วงให้พี่น้องเกษตรกรของเราบ้างไหมคะ
ก็มะม่วงก็ทำไม่ยากนะครับ มันไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย
อืม
มันอยู่ที่การสนใจของเราในการทำดูแล
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราสนใจเรารัก ในสิ่งที่เราทำ
ครับ
มันก็มีความสุขครับ
อืม พูดง่ายว่า การใส่ใจ
ครับ
เอาอกเอาใจดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
ค่ะ
นะเราก็จะรู้ปัญหาเห็นปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาไปในตัวเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
จนประสบความสำเร็จนะถึงตอนนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผลผลิตออกมาเยอะราคาพูดถึงราคาบ้าง ราคากิโลละเท่าไหร่ตอนนี้
น้ำดอกไม้
ครับ
สีทองเกรด A ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทครับ
โอ้โห ไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
กิโลนึงนะเจ็ดสิบแปดสิบบาท
ครับ
อันนี้คือราคาส่งแล้วใช่ไหม
ราคาส่งครับ
อืมลูกหนึ่งนะได้กี่กี่ขีดหรือกี่กิโล
ลูกใหญ่ๆเลยก็ได้
ครับ
สี่ถึงหกขีดนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้พี่แจ็คก็ได้นำเรื่องราวดีๆน่าสนใจ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่ให้พวกเราชมมะม่วงดกๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพี่แจ็คก็ยังให้เทคนิคความรู้แต่สิ่งที่ได้วันนี้ก็คือข้อคิดในการเป็นเกษตรกรนะคะทำอย่างไรคิดอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะคุณอาทิตย์
ครับ
ขอขอบคุณคุณพี่แจ็คมากเลยนะคะ
อืมครับครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับเจ๊
ครับครับ
ค่ะ
ครับเอาแล้วครับเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วครับ
ครับ
พบกับเราสามคนได้ใหม่ในโอกาสหน้าทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ
เราจะร่วมนำคุณค่าสู่สังคมกับพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านค่ะเพราะเราคือรายการเกษตรเกรด A ค่ะ
เกษตรเกรดเอ
เกษตรเกรด A.